เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งโอเคเบอร์หนึ่ง
เยี่ยมโบ
โอเค
อดีตนายกคลองสามของเราฉะนั้นพี่น้องที่เคารพ และที่รักทุกท่านนะครับฝากเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง นะครับโดยท่าน อดีตนายก
เบอร์หนึ่ง
นะครับดร.วีรศักดิ์
ฝากด้วย
ณ ดานายกคลองสามเราวันนี้
เราต้องร่วมกันพัฒนาตำบลคลองสามตลอดไป
ต้องขอแรงเชียร์และมีบัตร2 ใบหยิบบัตรขึ้นมากาง่ายๆเลยครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
โอเค
นะสวัสดีครับผม
อ๋อเบอร์ไหนครับเลือกเบอร์อะไรเลือกอะไรเบอร์ไหนเบอร์ไหนเบอร์ไหนเบอร์หนึ่งนะ
แม่ค้าวันนี้ที่ขายอยู่ตรงนี้ก็ขอให้ขายได้คนละ
เบอร์หนึ่งชูนิ้วหนึ่งหน่อยชูนิ้วหนึ่งชูนิ้วหน่อย
20,000 20,000นะครับ
ชูนิ้วให้นัก
ก็ขอให้ทุกคน
โอเคเบอร์หนึ่งเอาดิ
นะครับร่ำรวย
ยกมือหนึ่งชี้นิ้ว
ท่านดร.วีรศักดิ์ ณ ดานายกคลองสาม
อย่างต่อเนื่อง
นะครับอบต.ป้อมนะครับคนตัวดำทำจริง
เพราะการพัฒนามาไกลแล้ว ก้าวต่อไปใหม่มันก็เริ่มต้นใหม่
วันนี้งานให้เสร็จสิ้นให้ทุกร่วมกันวัตถุประสงค์ที่ได้
เสียเวลาเสียโอกาสเนาะโอเค
ทำเอาไว้นะครับฉะนั้นวันนี้ เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่ง
เอาไปด้วยฝากไปด้วยนะครับ
อดีตนายกคลองสามนะครับนะก็ขอทำงานต่อก่องานเพิ่มเติมงานใหม่นะครับ ในวันนี้นายกคลองสามของเราฉะนั้นพี่น้องที่เคารพ และที่รักทุกท่านนะครับฝากเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง นะครับนะก็ทีมงานเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนะครับพี่น้องที่เคารพและที่รักทุกท่านวันนี้ ก็กลับมาขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องชาวหมู่บ้านพฤกษา 12 ที่เคารพรักทุกท่านนะครับก็ช่วยกันนะครับพี่น้องที่รักครับนะเราจะรีบ
ขอพันนี้
โอเคคุยกันบ้านเดียวกันบ้านเดียวกันครับผมครับจ๋า
ค้าที่เคารพรักทุกท่านที่ขายของอยู่นี้
โอ้โหรักนะรักนะ
ถ้ามีโอกาสได้เลือกนะครับนะ
ก็ โอเค
ดังนั้นก็ฝากพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน
อยู่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
นะครับว่า วันที่ 11 มกรานี้เบอร์หนึ่งนะครับนะอดีตนายกคลองสามนะครับเบอร์หนึ่งนะครับ อดีตสิ้นให้พี่น้องชาวตำบลคลองสามเราได้ใช้
เพื่อนครับปกติ ปากน้ำ
เบอร์หนึ่งอย่างเดียวนะครับที่ถ้าเลือกได้เลือกเบอร์หนึ่งฝากไว้ด้วยนะครับเบอร์หนึ่ง
ท่านก็เอาไปแล้ว
เบอร์หนึ่ง
300 300อะไร300 ล้านเหรอ300 บาทโอ้โห
โอ้ นี่เป็นไงบ้างครับ ท่านครับ
ตอนนี้หลังจากที่ลงพื้นที่นะครับตั้งแต่หมู่1ถึงหมู่16นะฮะโดยเฉพาะหมู่1ถึงหมู่6เนี่ยครับ ก็พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับก็ตอบรับดีนะครับ
มีการโจมตีหรืออะไรกันอะไรต่างๆนานาเนี่ยจะมีการรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องการหาเสียงเลือกตั้งในแบบ ให้บริสุทธิ์ยุติธรรมยังไงบ้างครับ
คือจริงๆก็ฝากนะครับนะ การหาเสียงเนี่ยไม่ควรจะหาอะไรที่จะต้องมาโจมตีกันเลยครับนะเราควรจะเสนอนโยบายให้พี่น้องประชาชนได้เลือกนะการหาเสียงมันจะได้บริสุทธิ์ยุติธรรมยิ่งขึ้นนะครับเพราะถ้าเกิดการโจมตีกันไปโจมตีกันมาเหมือนการเมืองนะใหญ่นะครับผมว่าไม่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนจะสร้างความแตกแยกมากกว่าเพราะว่าท้องถิ่นเองอยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนนะครับท่านพูดอะไรท่านทำอะไรเขารู้หมดนะฮะเพราะเขาสามารถที่จะลงไปในพื้นที่นะว่าเอ๊ะไอ้ตรงนี้น่ะ เขาแก้ไขปัญหา เรียบร้อยแล้วทำไมจะต้องเอามารียูสขึ้นมาใหม่ มันต้องก้าวต่อไปครับท่านอย่าอยู่ในวังวนของความขัดแย้งอยู่ในวังวนของสิ่งที่พัฒนาไปแล้วเราต้องก้าวข้ามครับ อยากให้พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับได้มองการก้าวข้ามว่าแต่ละกลุ่มนะแต่ละเบอร์นะเขามีการก้าวข้ามสิ่งอย่างนี้อย่างไร นะเราต้องมองอนาคตนะ5 ปี 10 ปีของสามของเราเราอย่ามายื้อเราอย่ามาย่ำอยู่กับที่สิครับ ก้าวต่อไปครับนะนี่แหละครับคืออยากจะให้พี่น้องประชาชนได้มองถึงจุดนี้นะครับอย่าเอาความขัดแย้งเหมือนการเมืองใหญ่เอาการเมืองใหญ่นะท่านมีประสบการณ์ถึงการเมืองใหญ่อย่าเอาการเมืองใหญ่มาเล่นการท้องถิ่นเลยครับมันไม่มีประโยชน์ครับเพราะยังไงประชาชนเขามองเห็นครับ เขามองเห็นอยู่แล้วท่านพูดอย่างนี้เขาไปดูเลยครับ นะฮะว่าสิ่งที่ตรงนี้ เราแก้ไขปัญหาตรงนั้นอย่างเรามองอนาคตมองถึงอนาคตของตำบลคลองสามว่าจะก้าวไปสู่จุดไหนมากกว่าครับ
ครับขอบคุณครับ